สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Do series gun อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ที่สนามยิงปืนภูมิไพลินนะครับวันนี้อยู่ที่ ช่องยิงที่ค่อนข้างจะกว้างนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจะมาลองทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ครับ นี่เลยปืนลูกซองนะครับกับกระสุนลูกซองแต่ว่ามันไม่ใช่กระสุนลูกซองธรรมดาครับมันคือกระสุนยางนั่นเองนะครับ คือผมเนี่ยได้ข่าวมานะครับว่าเจ้าตัวกระสุนยางเนี่ยมันถูกถอดออกจากบัญชียุทธภัณฑ์แล้ว ถ้างั้นก็แปลว่าประชาชนเนี่ยน่าจะหาซื้อครอบครองได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าที่ มันยังไม่ถูกใช้แพร่หลายเนี่ยเพราะว่ามันหายาก คิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่ามันหายากนะครับไม่ได้มีความผิดอะไรแล้วนะครับในการที่ประชาชนจะหามาครอบครองนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็มีโอกาสนะครับที่ได้มา จำนวนหนึ่งนะครับก็ไม่เคยลองยิงเหมือนกันก็เดี๋ยวจะลองยิงกับเจ้าตัวลูกซองนี้นะครับเลมิงตันแปดเจ็ดศูนย์นะครับ เจ้าตัว กระสุนยางเนี่ย คือจากข้อมูลที่ผมเคยได้ยินมานะครับคือเจ้าตัวแรงดันเนี่ยมันจะน้อยมาก มันจะน้อยมากเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่ต้องยิงกับลูกซองประเภท pump action แบบนี้นะครับ เพราะว่าเราบริหารกลไกด้วยมือ ถ้าเกิดยิงกับลูกซองที่เป็นระบบกึ่งอัตโนมัติหรืออัตโนมัติเนี่ยมันก็จะติดขัดเพราะว่าแรงดันเนี่ยมันไม่พอแรงดันมันน้อยมาก นั่นเองนะครับแล้วทำไมถึงต้องทำให้แรงดันน้อยเพราะว่าจุดประสงค์ก็คือ เพื่อไม่ให้มันเป็นอันตรายนะครับต่อเป้าหมายนะครับคือพูดง่ายๆว่ายิงใส่คนแล้วเนี่ยเพื่อหยุดยั้งเพื่อยับยั้งเฉยๆนะครับไม่ได้กะเอาชีวิตคือยิงให้เจ็บว่างั้นเถอะนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาลองยิงดูนะครับโดยที่ผมเนี่ยมีเจ้าตัวต้นกล้วยนะครับที่ถูกหั่นเอาไว้นะครับเป็นชิ้น ก็เดี๋ยวจะลองยิงดูนะครับว่าสักระยะไม่เกินสิบเมตรเนี่ยยิงเข้าไปเนี่ยถ้าโดนต้นกล้วย มันจะเป็นยังไงนะครับคือเทียบต้นกล้วยกับตัวของมนุษย์นะครับเพราะมีเส้นใยค่อนข้างที่จะหนานะครับตัวตัวต้นกล้วยเนี่ยเส้นใยค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็มีน้ำมีอะไรอยู่เนี่ยคือจำลองว่าเป็นร่างกายของมนุษย์ละกันแล้วเดี๋ยวลองยิงดูว่า มันจะเข้าหรือไม่เข้าหรือมันจะคาอยู่หรือมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวมาลองดูนะครับโดยที่เดี๋ยวผมจะโหลดเอาไว้สองนัดนะครับคือโหลดเอาไว้กันพลาดนะครับเผื่อนัดแรกยิงไม่โดนนะครับ เดี๋ยวลองยิงดูที่ต้นกล้วยนะครับ โอเคครับ พร้อมครับไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองดู ไม่โดนนะครับนัดแรกเดี๋ยวลองยิงให้ต่ำลงมาหน่อยนะครับลองเล็งให้ต่ำ โอเคครับ ปืนเคลียร์นะครับ โอเคครับ ก็เมื่อกี้เอาเจ้าตัวกระสุนยางนะครับ ยิงเข้ามาที่ต้นกล้วยนะครับ คือ มันมันแทบจะไม่เหลือความเป็นต้นกล้วยให้ดูเลยนะครับ คือมันแตก มันมันไม่ได้แบบระเบิดครับ แต่เหมือนกับว่ามันแตกตามรอยต้นกล้วยเนี่ยมันจะมีรอยที่เป็นแนวอย่างนี้ถูกไหมครับ กาบของต้นกล้วยเนี่ย ก็คือเหมือนกับมันผ่ากลางครับ เหมือนเหมือนเป็นขอนไม้แล้วโดนขวานผ่านะครับ ก็แตกออกเลย ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นกระสุนยางแล้วก็เคลมว่าแรงดันต่ำอยู่เนี่ย ก็ดูแล้วจากตรงที่เห็นตรงนี้นะครับ ค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกัน คือถ้าโดนตัวคนเนี่ย ผมคิดว่าโอ้โหน่าจะแตกนะฮะเลือดเลือดแตกแน่นอนนะครับ ช้ำหรืออาจจะแตก หรืออาจจะฝังอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างรุนแรงและอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัวกระสุนยาง โอเคครับ ก็เดี๋ยวต่อไปจะลองยิงดูในเรื่องของแรงดันนะครับ จากที่ลองยิงต้นกล้วยเมื่อกี้เนี่ย ที่รู้สึกคือมันแทบไม่มีแรงถีบแรงรีคอยเลยนะ คือแบบเบามาก แค่แชะแล้วก็นิดนึงเหมือนเหมือนยิงลูก ความรู้สึกคือเหมือนแรงกว่าลูกกระสุนจุดสองสอง แอล อาร์ นิดหน่อย ผมตั้งเพจไว้ที่ระยะสุดสนามนะครับ จากตรงเนี้ยที่ผมจะลองยิงดูเนี่ย น่าจะสักราวๆสิบห้าเมตรถึงยี่สิบเมตร ไม่ไม่น่าไม่น่าจะถึงยี่สิบเมตรครับ ราวๆไม่เกินยี่สิบเมตร สักสิบห้าเมตรแถวๆนี้ครับ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะโหลดไว้สองนัดนะครับ ไม่รู้ว่าจะยิงโดนไหมนะ ค่อนข้างไกลเหมือนกัน โอเคครับลองดูนะครับโอเคครับ ก็ยิงไปนะครับ จากที่เห็นเมื่อกี้คือเพจล้มนะครับ ดังเป้งเลย ก็เรียกได้ว่าเพจเนี่ยสิบมิลนะ ผมว่าประมาณสิบมิลค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยิงไปเนี่ยค่อนข้าง เรียกได้ว่าค่อนข้างไกลนะ คือถ้าเกิดเล็งแล้วพุ่งไปโดนแบบเป้งแล้วกระเด็นขนาดนี้นะผมว่าแรงดันก็ยังไม่ไม่ธรรมดานะครับ เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ถ้าเกิดยิงใส่ตัวคนเนี่ย เรียกได้ว่าโอ้โหเจ็บแน่นอนนะครับ เจ็บแน่ๆ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับ ว่าตรงที่ยิงเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีเจ้าตัวหัวกระสุนหรือว่าเจ้าตัวครีบนะครับที่เป็นลักษณะของการพาหัวกระสุนทรงตัวไปเนี่ยอยู่ไหมนะครับ ถ้าเจอเดี๋ยวจะเอามาให้ดู แต่ถ้าเกิดไม่เจอก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับท้ายคลิปอีกทีหนึ่งโอเคครับ ก็ทีนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันท้ายคลิปสักนิดหนึ่งนะครับ พอดีว่าในวันที่ยิงทดสอบเนี่ยผมหาเจ้าตัวหัวกระสุนนะครับไอ้เจ้าตัวกระสุนยางเนี่ยไม่เจอนะครับ คือถ้าเกิดดูจากในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันตกอยู่แถวๆนั้นแหละแต่ว่าณวันที่ผมยิงทดสอบเนี่ย มันก็มีเจ้าตัวหมอนรองกระสุนของเจ้าตัวปืนลูกซองเนี่ยโอ้โหอยู่เยอะแยะมากมายเลยมันก็ปนกัน ก็พอไม่ได้จับตาดูจริงๆว่าเมื่อมันไปกระแทกกับเป้าหมายแล้วเนี่ยมันกระเด็นไปทางไหนก็เลยหาไม่เจอนะครับทีนี้นะครับมาพูดถึงเจ้าตัวกระสุนยางนะครับเมื่อกระทบกับเป้าหมายนะครับเดี๋ยวผมจะสโลว์ภาพให้ดูนะครับเท่าที่ทำได้นะแล้วก็จะฟรีซภาพบางส่วนให้ดูนะครับของวิถีกระสุนนะครับถ้าเกิดดูจากในภาพเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า เจ้าตัวกระสุนเนี่ยมันไม่ได้พุ่งออกไปแบบเร็วมากนะครับคือแรงดันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่ำเราก็เลยสามารถที่จะถ่ายติดเจ้าตัวหัวกระสุนเนี่ยได้ไม่ยากนะครับคือในวันที่ยิงทดสอบเนี่ยมองด้วยตาเปล่านะครับก็สามารถเห็นได้นะครับมองด้วยตาเปล่าเนี่ยสามารถเห็นได้เลยว่ากระสุนเนี่ยพุ่งแล้วก็ลอยอยู่ในอากาศนะครับพุ่งออกไปจากปากกระบอกปืน แล้วก็ลอยอยู่ในอากาศจนไปกระทบเป้าหมายนะครับ แปลว่าแรงดันเนี่ยไม่ได้สูงมากจริงๆนะครับ หัวกระสุนเนี่ยไม่ได้พุ่งออกไปแบบรวดเร็วมากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเทียบกันแล้วนะครับความรุนแรงเมื่อกระทบกับเป้าหมายเนี่ยอย่างที่เห็นกันนะครับ ก็ยังมีความรุนแรงอยู่ประมาณหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเป็นกระสุนยางแล้วก็เจ้าตัวแรงดันต่ำแล้วเนี่ยยิงแล้วมันจะไม่เป็นอะไรคืออย่างน้อยๆนะครับยิงถ้าเกิดสมมุติยิงใส่ตัวคนนะ บาดเจ็บแน่นอนนะครับอาจจะมีอาการของ อาการช้ำนะครับณบริเวณที่หัวกระสุนเนี่ยไปกระทบนะครับหรืออาจจะมีอาการที่เรียกได้ว่าแตกแล้วก็หัวกระสุนเนี่ยอาจจะฝังอยู่นะครับบริเวณเนื้อนะครับแต่ว่าอาจจะฝังแบบตื้นๆเพราะว่ามันไม่ได้แรงมากก็จะยังเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็อันตรายอยู่นะครับแล้วทีนี้ถามว่าเหมาะสมไหมที่จะนำมาติดปืนเฝ้าบ้านนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่เราเนี่ยอยู่บ้านแล้วก็มีปืนลูกซองแล้วก็เจ้าตัวกระสุนยางอยู่เนี่ยเราก็เลือกที่จะใช้ติดปืนเฝ้าบ้านเนี่ยมันมองได้สองอย่างครับทั้งเหมาะสมแล้วก็ไม่เหมาะสมถ้าในกรณีที่มีโจรผู้ร้ายเข้ามาโจรผู้ร้ายมาเพื่อหวังที่จะเอาทรัพย์สินนะครับจริงๆแล้วเพียงแค่สาวกระโจมของปืนลูกซองเนี่ยเสียงของเจ้าตัวปืนลูกซองเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากถ้าโจรผู้ร้ายมาหวังเพื่อที่จะเอาแค่ทรัพย์สินเนี่ยผมว่าหนีแน่นอนแล้วถ้าเขาหวังเพื่อที่จะเอาทรัพย์สินเนี่ยก็อาจจะคิดได้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีอาวุธคือมาเพื่อที่จะงัดแงะแล้วก็ขโมยของนะครับว่าง่ายๆแล้วก็หนีหลบหนีออกไปนะครับ แต่ถ้าบังเอิญเราดันไปตรวจเจอ แล้วโจรผู้ร้ายเนี่ย จะสู้ ใช้กระสุนยางเนี่ยผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีถ้าเป็นในกรณีที่กลับกันนะครับโจรผู้ร้ายเนี่ยเข้ามาในบ้านเรางัดแงะเข้ามานะครับหวังเพื่อที่จะเอาทรัพย์สินแต่โจรผู้ร้ายเนี่ยมีอาวุธติดมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธมีดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนการใช้กระสุนยางเพื่อที่จะหยุดยั้งเนี่ยผมว่าไม่เพียงพอ ถึงแม้ว่าจะยิงโดนก็เถอะอาจจะเจ็บอาจจะบาดเจ็บก็เถอะ แต่ผมมองว่ามันไม่มีอำนาจหยุดยั้งเพียงพอที่จะหยุดโจรผู้ร้ายเอาไว้ได้นะครับเจ้าตัวภัยอันตรายที่จะเข้ามาถึงตัวเราเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่าจะหยุดยั้งได้นะครับในกรณีนั้น
ก็ ลองดูครับใช้เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจดูนะครับผมก็ตั้งใจที่จะทำคลิปนี้ออกมาเนี่ยเป็นในเชิงการศึกษา ว่ากระสุนยางคืออะไร กระสุนยางมีความรุนแรงประมาณไหนก็พยายามที่จะทำให้เห็นภาพเท่าที่ทำได้นะครับประมาณนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ